ตำรวจคอมมานโดสนธิกำลังกับทางด้านของตำรวจไซเบอร์นำโดยท่านผู้การปปปท่านจรูญเกียรติบุกไปตรวจค้นบ้านของท่านรองโจ๊ก
ค่ะ อืม
และลูกน้องที่ท่านรองโจ๊กมีการซื้อไว้หลังสโมสรตำรวจซอยวิภาวดีหกสิบไปตรวจค้นเพราะบอกว่ามีความพัวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
ค่ะ นี่ เห็นบอกว่าทีมของท่านรองโจ๊กเนี่ยอย่างน้อย
ครับ
ห้าถึงหก นายที่เป็นตำรวจนะ
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
อ่า
ดังนั้นการนำกำลังเข้าไปวันนี้นะคะ ก็เพื่อจะไปตรวจค้น
ครับ
คือเข้าใจว่าบ้านบ้านที่ตำรวจเข้าไปในวันนี้เป็นบ้านที่ทีมลูกน้องอาศัยอยู่แต่ว่าตั้งแต่เช้าไปเจอปรากฏว่าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
อ่า นี่ ครับ
เปิดประตูออกมา
ใช่
คือสรุปท่านอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ คืออย่างรายงานเนี่ยตอนแรกบอกว่าเหมือนกับว่าบิ๊กโจ๊กยังไม่ให้เข้าไปแต่สุดท้ายท่านเป็นคนนำทีมเข้าไปตรวจค้นเอง
อืม อ่านำไปตรวจเองเลยอืม
และเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้เจออะไรที่ผิดปกตินะคะ
ครับ
คือเดี๋ยววันนี้เราต้องตามกันเพราะว่าตัวของบิ๊กโจ๊กท่านบอกว่าท่านจะแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
อ่า ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นตำรวจเข้าไปยังไงและเจออะไรบ้าง
อืม
เนี่ยค่ะนัดกันไว้ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนี้
ท่านรองโจ๊กก็จะแถลงด้วยอีกฝากฝั่งหนึ่งช่วยปฏิบัติการเองก็เห็นว่านัดหมายกับสื่อว่าจะมีการแถลงเหมือนกัน
ค่ะ อืม ทางตำรวจไซเบอร์ใช่ไหมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยคือเขาแถลงแยกกันถูกต้องไหมคะ
เออ ก็ต้องแยกกันนะ
คือยังไม่แน่ใจนะอะ
เออ
เดี๋ยวรอดูข้อมูลว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่พี่อาร์มบอกเลยคือข่าวมาตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะหกโมงเช้าของวันจันทร์เลยนะคะ
ครับ ใช่ เออเบื้องต้นนะตอนนี้จากที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่าอาจจะมีนายตำรวจที่เป็นเครือข่ายของท่านรองโจ๊กเนี่ยมีการถูกออกหมายจับบางส่วน
อืม ค่ะ เขาใช้คำว่าทีมงานเลยของบิ๊กโจ๊กนะคะ
อ่าศาลออกหมายจับใช่ไหมครับนำมาสู่การตรวจค้นครั้งนี้ซึ่งณตอนนี้เท่ากับว่าท่านรองโจ๊กเองไม่ได้ถูกออกหมายจับนะ
อืม เออถูกต้องอันนี้ยังไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงตัวท่านนะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับทีมงานท่าน
อ่า ครับ ถึงขั้นที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านบอกกับนักข่าวเลยบอกว่าตอนที่มาตรวจค้นน่ะ
อืม
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือบ้านของท่านรองโจ๊กนะที่มาเนี่ยคือได้รับข้อมูลข่าวสารมาว่าต้องมาปูพรมตรวจค้นที่นี่แต่เพิ่งจะรู้ตอนมาถึงนี่แหละว่านี่คือบ้านของท่านรองโจ๊ก
อ๋อ ค่ะ และเจอท่านด้วยไง
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงกันแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ช่วงตั้งแต่หกโมงเช้าของวันนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นข่าวใหญ่หลังจากที่ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบส่วนที่กำลังตำรวจไซเบอร์และหน่วยคอมมานโดนะครับนี่ไปกันเต็มยศเลยนำกำลังพร้อมอาวุธครบมือเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ เก้าทับหนึ่งสี่เจ็ด และ เก้าทับหนึ่งสี่แปด ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือเป็นบ้านสองหลังอะคุณจอย
ค่ะ
ที่เขาทุบแล้วมันติดกันอะนะครับก็เลยเป็นบ้านเลขที่สองบ้านเลขที่แบบนี้นะครับภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหลังสโมสรตำรวจซอยวิภาวดีหกสิบนะครับก็นำไปโดยท่านผู้การปปปแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับโดยในบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นทาวน์โฮมสามชั้นเชื่อมต่อกันสองคูหา ซึ่งในช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น ปรากฏว่าท่านรองโจ๊กเนี่ยท่านอยู่ในบ้านด้วย ท่านออกมาแสดงตัวที่หน้าบ้านนะครับ ก็แต่งกายด้วยการสวมใส่เสื้อยืดสีขาว แล้วก็ตอนแรกตามกระแสข่าวอย่างที่คุณจอยบอกก็คือท่านรองโจ๊กเนี่ยยังไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น
อืม
ลองดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนก่อนนะครับ
นะ คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ ผม ผมไม่ค้นนะ คุณกลับไปเลยไป แต่คุณกลับไปผมไม่ค้น นะ
นี่ได้ยินไหมในคลิปบอกกลับไปเลยไป
ค่ะ กลับไปเลย
ผมไม่ให้ตรวจค้นเพราะ
มาค้นได้ยังไง
มีมีข่าวออกมาแบบนี้ว่า ตอนที่เขาจะไปตรวจค้นเนี่ยเหมือนกับก็ยังไม่ทราบนะ
อืม
ว่าจะไปตรวจค้นเรื่องอะไรอ่ะท่านรองโจ๊กเลยบอกว่างั้นกลับไปก่อนเนี่ยนะฮะก็เลยมีคลิปเมื่อสักครู่นี้ปรากฏมา
ค่ะ
จนกระทั่งตอนแปดโมงครึ่งสายมาสักหน่อยเนี่ยนี่ครับพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ท่านก็เดินทางมาถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็เลยเปิดประตูมาต้อนรับให้เข้าไปตรวจค้นในบ้าน โดยที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน หรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปด้านใน
อืม
เมื่อเช้าในรายการเปิดโต๊ะข่าวเนี่ยพยายามสอบถามไปยังคุณขวัญธรรมพรผู้สื่อข่าวของเรา
ค่ะ
แต่คุณขวัญธรรมพรรายงานบอกว่า นักข่าวถูกกันไว้ที่ด้านหน้าหมู่บ้านเลยคุณจอยท่านผู้ชม คือไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้านเลยอะนะฮะเห็นบอกแบบนี้นะนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เลยไม่ได้ข้อมูลอะไรนะตอนนั้น แล้วตอนที่เข้าไปตรวจค้นในบ้าน เห็นบอกว่าใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่ท่านรองโจ๊กจะออกมาแล้วบอกว่าเมื่อมีหมายจับมาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ และปฏิบัติตามขั้นตอนของศาลโดยในการออกหมายค้นวันนี้เป็นคนนำให้ตรวจค้นเอง อย่างที่คุณจอยบอกเลยว่าท่านรองโจ๊กนำตรวจค้นเองเลยนะครับ
นี่ นี่ช่วงหลังคือหลังจากที่ผู้บัญชาการสอทท่านมาด้วยตัวเองนะคะ
อ่า ครับ
พูดคุยเรียบร้อย คงจะได้คุยในรายละเอียดแล้วแหละว่าที่มาวันนี้หมายคือเรื่องอะไรมาตรวจอะไร
ใช่ อืม อืม ครับ แล้วปรากฏว่าจากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้ ส่วนเรื่องเกี่ยวข้องกับเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทางด้านของท่านรองโจ๊กบอกว่าตนเกี่ยวข้องในส่วนของการปราบปรามคดี ทั้งนี้ได้รับรายงานว่ามีลูกน้องตนถูกออกหมายจับประมาณ ห้าถึงหก นาย โดยข้อหาเรื่องเว็บพนันทั้งหมด เบื้องต้นจะต้องมีการไปชี้แจงข้อเท็จจริงให้ได้ ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุว่าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันได้อย่างไร ยืนยันว่ายังคงทำงานไปตามปกติ เพราะยังมีหน้าที่และมีตำแหน่งรองผบตรอยู่นะครับฟังเสียงช่วงนี้หน่อยครับ
ทราบว่าวันนี้ได้มีการออกหมายจับลูกน้องผมไปหลายคนนะครับนะก็ไม่เป็นไรก็ก็เอ่อ เมื่อมีหมายจับนะก็ต้องแสดงความสุขใจนะครับนะเพราะฉะนั้นในการออกหมายค้นวันนี้ก็ผมก็นำทางการตรวจค้นเองนะครับนะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ส่วนที่ออกหมายจับนะลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับนะ
อืม เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันแล้วก็เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยท่านชี้แจงในเรื่องนี้ยังไงครับ
คือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ยผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับนะผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับนะก็ปฏิบัติตามหมายนะครับนะ
บัญชีต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเงินของแก๊งพวกนี้เข้าไปในบัญชีของลูกน้องท่านรวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านด้วยอะไรเงี้ยครับ
เอ่อคือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ยเอ่อมันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผมผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะนะครับแต่ว่าเอ่ออันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไร
ท่านรองโจ๊กก็ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวนะครับเดี๋ยวคงต้องว่าไปตามกระบวนการคราวนี้แน่นอนว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อคุณจอยท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
ก่อนจะมีการเลือกผบตรคนใหม่
ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ
อ่าแล้วท่านรองโจ๊กเองก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะถูกเลือกเป็นผบตร
อุ๊ยอีกสองวันเอง ค่ะ
ในครั้งนี้ถูกไหมครับคำถามที่เกิดขึ้นจากสังคมและประชาชนส่วนหนึ่งตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ไอ้หลายสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
หลังจากที่คดีกำนันนกอ่ะ โดนถอดออกมานะโอนสำนวนเข้าสู่ส่วนกลางคือกองปราบแล้ววันนี้มาโดนตรวจค้นอีกอ่ะ
ค่ะ แล้วก็ ก่อนที่จะมีการเลือกผบตรคนใหม่แค่สองวันเท่านั้น
เออเนี่ย
นี่
ครับ
นี่เลื่อยขาอะไรกันหรือเปล่า หรือยังไงคะ
นี่แหละ คือคำถามที่ประชาชนเขาก็สงสัยนะว่ามันเป็นการสกัดขา ท่านรองโจ๊กในการจะขึ้นเป็นผบตรหรือไม่เรื่องนี้นักข่าวก็ถามท่านรองโจ๊กท่านตอบยังไงเอาลองฟังดูนะครับ
เผานะครับ
ผมไม่ได้เป็นเป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของของระเบียบต่างๆนะครับนะ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าฮะเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองผบด้วยในช่วงนี้ครับ
ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สอทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบผิดก็ต้องค้นได้นะครับก็ต้องให้ความ ก็ต้องให้ความโปร่งใสนะครับนะผมก็ให้ความร่วมมือนะครับ
เห็นในตอนแรกที่ท่านมาเนี่ยท่านยังไม่อนุญาตให้เข้าตรวจค้นอันนี้เป็นได้อ่านหมายหรือว่าได้ดูหมายหรือยังครับ
ผมอย่างนี้คือผมเป็นรองผบตรเพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่นนะครับนะ
อืม
อ๋ออาๆๆก็ตอนแรกที่ไม่ยอมให้เข้าไปอะก็ตามที่ท่านอธิบายอะใช่ไหมอืม
คือนี่แหละค่ะ ตามหลักการก็เป็นแบบนี้ มันก็มี ใช่ค่ะ อ่ะทีนี้ทางพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอทนะคะ ท่านก็พูดถึงการตรวจค้นในวันนี้ว่าเป็นการขยายผลจากการจับกุมเว็บพนัน และนอกจากจุดนี้ยังทราบว่ามีปฏิบัติการตรวจค้นทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของสอท เป็นหน่วยงานสนับสนุน ซึ่งวันนี้มาลงพื้นที่ร่วมตรวจค้นเนื่องจากเป็นการตรวจค้นบ้านผู้บัญชาการระดับสูงก็เลยมาด้วยตัวเองอันนี้
ตรงนี้มีผู้ต้องหาตามหมายจับกี่ท่านกี่ท่านนะครับ
อืม
สอดคล้องกับที่เมื่อกี้บิ๊กโจ๊กพูดเลยนะคะ
ครับ
และได้ขอกำลังมา แปด ชุดในการตรวจค้นครั้งนี้ เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าในการเข้าตรวจค้นคิดว่าบ้านหลังนี้
การตรวจค้นนี่ในบ้านของท่านสุรเชษฐ์ได้เจอข้อมูลหลักฐานพยานอะไรที่จะเอาไป
ไม่ใช่ที่พักอาศัยของรองผบตรแต่น่าจะมีผู้ต้องหาตามหมายจับบางคนที่อาศัยอยู่
ดำเนินคดีได้ไหม
อันนี้ก็พูดถึงทีมงานของบิ๊กโจ๊กแล้วค่ะ ห้าถึงหก
อืม
นาย ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกหมายไปแล้ว
ครับ
ทั้งนี้จากการตรวจค้น ทางรองผบตรท่านเป็นคนนำตรวจค้นเองและเบื้องต้นไม่พบหลักฐานอะไรค่ะ
จริงๆถ้าตามข้อมูลเนี่ยผมผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับ แต่ข้อมูลเบื้องต้นในการตรวจค้นเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่ที่พักอาศัยของท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าน่าจะมีผู้ต้องหาตามหมายจับบางท่านเนี่ยพักอาศัยอยู่
อืม
นะครับ เป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการที่จะได้ตัวผู้ต้องหาและได้พยานหลักฐานเพิ่มเติมแค่นั้นเอง
ตรงนี้มีผู้ต้องหาตามหมายจับกี่หน้ากี่ท่านนะฮะที่
อันนี้ไม่รายละเอียดไม่ไม่ไม่รู้เลยนะครับเพียงแต่ว่าขอกำลังมาแปดชุดหรืออะไรเนี่ยครับเราก็ส่งกำลังไป
อืม อืม ครับการตรวจค้นนี่ในบ้านของท่านสุรเชษฐ์ได้เจอข้อมูลหลักฐานพยานอะไรที่จะเอาไป ดำเนินคดีได้ไหมครับ
จริงๆพอตรวจค้นท่านนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่าเออนี่เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ก็ก็ยังไม่เจออะไรนะครับไม่เจออะไรครับ
อืม
ซึ่งที่ผู้บัญชาการสอทบอกนะคะว่าวันนี้ปฏิบัติการตรวจค้นพร้อมๆกันทั่วประเทศ คือรวม
อืม
สามสิบ จุดนะคะในพื้นที่
ครับ
หก จังหวัดก็คือเพชรบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพ ขอนแก่น อุดรธานี แล้วก็สระบุรี โดยสามารถจับกุมแก๊งพนันออนไลน์ หมายจับ สิบเอ็ด ผู้ต้องหา ซึ่งมีทั้งพลเรือนแล้วก็มีตำรวจ ที่เกี่ยวข้อง เห็นบอกว่า สอง ในตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือหัวหน้าพนักงานสอบสวนยศพลตำรวจตรี อีกนายหนึ่งคือยศพันตำรวจเอกซึ่งสองนายนี้คือทีมงานของท่านบิ๊กโจ๊กนะคะ
อืม ครับ เออ นั่นหมายความว่าท่านผู้บัญชาการไซเบอร์พยายามจะบอกว่า
อืม
อันนี้เป็นปฏิบัติการ
ค่ะ
ปกติของทางเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
คือที่เราเห็นภาพแบบนี้เจ้าหน้าที่อาวุธครบมืออันนี้
เออ ครับ
อันนี้ปกตินะ คือไม่ใช่ว่าเป็นเคสของการ
เออ ครับ
จะบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กแล้วต้องรุนแรงขนาดนี้คือเดี๋ยวหลายคนตกใจ
เออ ครับ ไม่ได้เฉพาะท่านบิ๊กโจ๊กอย่างเดียวในการมาตรวจค้นครั้งนี้
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่เป็นปฏิบัติการใช่ไหมอ่า
พื้นที่อื่นๆ และพื้นที่อื่นๆก็เป็นภาพแบบนี้ปรากฏเหมือนกัน
ครับอืม ขณะที่ทางด้านของอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับ อัยการอาวุโสฝ่ายสืบสวนสอบสวนและการศึกษา สำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เหมือนกับมีนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่าคุณจอท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมลองดูตามหน้าจอนะครับ นี่คือโพสต์ของอาจารย์ปรเมศวร์ อาจารย์โพสต์แบบนี้ครับว่าถ้าไม่มีการอัตตวินิบากกรรมของใครบางคน โจ๊กคงสืบและสอบต่อ สอบต่อไปจนได้ว่าตัวใหญ่ที่รับสวยปลายทางคือบิ๊กจุดจุดจุดและเครื่องหมายคำถาม
หืม
แล้วก็ทิ้งท้ายว่านี่คือเกมแย่งชิงแย่งชิงอำนาจชัดๆ โอ้โห
อุ้ย
ต้องไปขยายความกันต่อนะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์ปรเมศเนี่ยท่านหมายถึงอะไรหมายถึงใคร
เอ๊ะ
แล้วเหตุการณ์ไหน
และ โอ้และนี่คือเกมแย่งชิงอำนาจชัดๆ สรุปเกี่ยวข้องกับเก้าอี้
อืม
ว่าที่ผบตรใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิเออไม่รู้เดี๋ยวรอดูว่า
อ่ะ อาจารย์จั่วมาแค่นี้นะ
ไม่รู้เข้มข่าวเย็นวันนี้อาจจะเชิญอาจารย์ปรเมศมาพูดคุยสอบถามกันหรือเปล่าว่าที่อาจารย์โพสต์เนี่ยอาจารย์หมายถึงอะไรกันแน่เชื่อว่าประชาชนก็อยากรู้นะฮะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะคะคุณผู้ชม คือหลายคนก็คงตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีการตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กได้ยังไง คือทำไมถึงเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
อืม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย